อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับพี่ๆนานาทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ผมวุฒิดาเวียส ก็คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำในเรื่องของสีเรืองแสงนะครับ ว่าเหยื่อ ROCK JIG แต่ละรุ่นแต่ละสีเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แล้วก็แสงที่ออกมาจะมีลักษณะแบบไหน ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมจะ test ทั้งที่ผมเปิดไฟนี่แหละนะครับ เพื่อที่จะให้พี่ๆนานาเห็นคุณภาพงานสีเรืองแสงว่ามันมีความสว่างแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวดูฝ่ามือผมนะ อันนี้ ฝ่ามือผมสว่างนะ ก็เดี๋ยวจะมา test กันทั้ง2รุ่นเลยนะครับ ทั้งรุ่น Speed Punch รุ่น Twin Pro นะครับ เดี๋ยวมาดูรุ่น Speed Punch กันก่อนนะครับ Speed Punch นะครับจะมีเหยื่อที่เป็นเรืองแสงนะครับ อยู่ประมาณ4สีนะครับ สังเกตได้ง่ายๆนะครับเหยื่อ ROCK JIG จะมีสติกเกอร์ตรงนี้นะครับที่เขียนว่าเรืองแสงนะครับผมเข้าใจง่ายๆเลย นะครับอ้าวอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมตอนนี้ผมให้พี่นานาดูเหยื่อที่ผมแพ็คส่งทางร้านนะครับ ผมจะให้ดูแบบนี้แหละนะครับ ก็ ซองที่ผมแพ็คเนี่ยค่อนข้างหนานะครับร้านค้าเขารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าผมจะแพ็คซองหนาไว้เพื่อจะป้องกันเหยื่อให้มันเสียหายน้อยที่สุด หรือไม่ให้มันเสียหายเลยนะครับ ก่อนถึงมือลูกค้านะครับผม ก่อนอื่น เดี๋ยวผมจะแนะนำสีแรกกันก่อนนะครับ สีแรกจะเป็นสีสะท้อนแสงนะครับ ทั้งตัว แล้วก็บวกเรืองแสง สีที่2เนี่ยจะเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็มีลายคาด ลายบ้างเป็นสีเรืองแสง แล้วก็หน้าผากจะมีสีสะท้อนแสงนิดนึงนะครับ สีเขียว สีที่3เนี่ยจะเป็นหลังเขียวท้องเหลืองนะครับ แล้วก็คาดด้วยเรืองแสง ส่วนสีที่4เนี่ยเป็นสีขาวทั้งตัวเลย แล้วก็ มีสีสะท้อนแสงที่แก้มนิดนึงนะครับ ทั้ง4สีนี้คือสีเรืองแสงนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเทสกับ ไฟ UV นะครับโอเค เดี๋ยวมาดูสีแรกกันเลยนะครับ อันนี้คือสีแรกนะครับ สีแรกจะเป็นสีที่เรืองแสงน้อยที่สุด แล้วก็หน่วงแสงได้ไม่ได้นาน มากนะครับ เท่ากับพวกนี้นะครับผม ก็เพราะว่าสีเนี่ยมันเป็นสีสะท้อนแสงด้วยนะครับ อาจจะ ลงสีเรืองแสง ได้ยากหน่อยนะครับ ก็อย่างที่พี่ๆนานาเห็นนะครับ ก็ตัวเหยื่อโดนไฟ UV มันค่อนข้างจะสว่างนะครับ สว่างขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ อันนี้ผมเปิดไฟอยู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือค่าความเรืองแสงนะครับ ถ้าอยู่ในที่มืดมันเห็นอยู่แล้วครับ แต่ว่าผมอยากให้เห็นความแตกต่าง โดยที่เปิดไฟเนี่ยมันจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนกว่านะครับ ว่าแต่ละสีเนี่ย มันสว่างแค่ไหน นะครับสำหรับสีตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูสีต่อไปนะครับ สองสีนี้ผมจะเทียบทีเดียวเลยนะครับ ตัวนี้จะมีสีสะท้อนแสงที่หน้าผากอยู่นิดนึงเห็นไหมครับ ก็ สีขาวนะครับ สีขาวจะเป็นสีที่เรืองแสงมากที่สุดนะครับ ดังนั้นแถบพวกนี้มันมีสีขาวนะครับ มันจะมีความเรืองแสงที่ มากสุดและก็นานสุดนะครับ ดูได้เลยเห็นไหมครับ นี่ผมเปิดไฟนะครับ แถบเรืองแสงเนี่ยจะสว่างเลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้จะสว่างมากที่สุด แล้วก็นองแสงได้นานมากที่สุดนะครับ ก็การันตีจากพี่ๆนักตกปลาหลายท่านรวมถึงร้านค้าด้วยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมไม่ปิดไฟนะ ค่าความเรืองแสงเนี่ยค่อนข้างมาก แล้วก็หน่วงแสงได้โคตรนานเลยนะครับ วัสดุเรืองแสงนะครับ เป็นของญี่ปุ่น อย่างที่ผมบอกไปว่าเหยื่อ Rock Jig ผลิตจากโรงงานแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ การันตีคุณภาพรวมถึงคุณภาพงานนะครับ ว่างานออกมาเรียบร้อยนะครับ ผมสเปคให้เคลือบหนาด้วยนะครับ เคลือบเงาแบบหนา ก็เคลือบประมาณ 5 ชั้น อันนี้ผมบอกเลยเคลือบ 5 ชั้น สีมันถึงเลยทนนะครับ ทั้งสีรองพื้น ฟลอยด์ ทุกอย่างเป็นของงานญี่ปุ่นหมดนะครับ เป็นของวัสดุเป็นของญี่ปุ่นหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เหยื่อ Rock Jig ทั้ง สีนะครับ รุ่น Speed Punch นะครับผม เห็นไหมครับ นี่คือ ค่าความเรืองแสงของแต่ละสีนะครับ สีนี้จะขายดีสุดนะครับ ถ้าเป็นสีเรืองแสงนะ สีนี้จะขายสีดีสุด ต่อมาก็จะเป็นสีนี้ แล้วก็สีนี้ สีนี้ตามลำดับนะครับ สีนี้จะใช้ได้ทุกเวลา อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะฮะ พี่ๆนะนักตกปลา บอกเป็นคำเดียวกันจากหลายๆจังหวัดนะฮะ บอกว่าสีเนี่ยใช้ได้ตลอดเวลา แล้วก็กัดดีด้วย ปลาไม่ค่อยระแวง ทั้งๆที่มันไม่มีแผ่นโฮโลแกรมนะครับ โฮโลแกรมก็คือแบบนี้นะครับ เนี่ยโฮโลแกรมก็คือลายนี้ เนี่ยคือลายโฮโลแกรมนะครับ สีขาวล้วนกัดดี ต่อมาจะเป็นสีนี้ สีนี้ใช้น้ำเช้าช่วงเย็นใช้งานได้ดี สีนี้ก็น้ำเช้าตอนเที่ยงใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้ไม่มีปัญหา ตัวนี้ถ้าวันไหน แดดจ้าเกินใช้ตัวนี้เคาะได้ดีนะครับ อันนี้ผมแนะนำคร่าวๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูรุ่น Twin Pro กันนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวมาก นะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ส่งเหยื่อให้กับทางร้านอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูรุ่น Twin Pro กัน Twin Pro จะมี 3 สีนะครับ หลักๆแล้วจะมี 3 สี สีเรืองแสงนะ สีสะท้อน สีเรืองแสงถูกละ สีเรืองแสงแล้วก็สีสะท้อนแสงเนี่ยจะมีอยู่ 2 สีนะฮะ ก็คือสีตัวนี้สะท้อนแสงทั้งตัว แล้วก็เรืองแสง ส่วนตัวนี้หลังเขียวท้องเหลืองนะครับ แล้วก็ลายบ้างเป็นแบบเอียง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นแถบสีขาวเนี่ยก็คือเรืองแสงนะครับ ตัวสุดท้ายจะเป็นเรืองแสงทั้งตัวสีขาวนะครับ ด้านหน้าเป็นสะท้อนแสง นะครับ เดี๋ยวมาเทสสีกัน อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าสีสะท้อนแสงตัวนี้จะเรืองแสงได้น้อยกว่านิดนึงนะครับ น้อยกว่าตัวนี้นิดนึง แล้วก็นวงแสงได้น้อยกว่า นะครับ เดี๋ยวมาดู ผมเทสเปิดไฟนี่แหละนะครับ มันจะเห็นว่า มันต่างกันยังไง อันนี้คือมันเรืองแสงอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูกัน เห็นไหมครับ ตัวนี้คือเรืองแสงอยู่นะ เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ขณะเปิดไฟนะครับเนี่ยเรืองแสงได้ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวมาดูสีที่2กันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สีที่2แถบลายจะเป็นประมาณนี้ ก็ไม่ต่างกันกับรุ่นสปีดพันนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวมาสู้สีที่3กันนะครับ สีที่3สีขาวนมนะครับ หัวสะท้อนแสงเห็นไหมครับ สะท้อน สีสว่างเลยเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ สีขาวจะสว่างมากสุด แล้วก็หน่วงแสงได้นานสุดนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าเหยื่อผมเนี่ยจะผลิตในโรงงานแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ ก็คุณภาพนี้ไว้ใจได้เลยนะครับ รูปแบบดีไซน์ของตัวเหยื่อเนี่ยผมออกแบบเองทั้งหมดรวมถึงแพ็กเกจนะครับ อันนี้ ไม่ต้องกลัวนะฮะ ผมจดสิทธิบัตรเอาไว้ทั้งหมดนะครับ อาจจะแหวกแนวนิดนึงเหยื่อผมนะ รวมถึงแพ็กเกจทั้งหมดนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเหยื่อ Rock Jig นะครับ ก็ พี่ๆนาๆท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับ ผมจะแนะนำร้านค้าที่ลงเหยื่อ Rock Jig ไว้นะครับ ว่ามีกี่ร้าน สามารถซื้อร้านไหนใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ สามารถสอบถามในเฟซผมได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ ใต้คอมเมนต์เลยกัน นะครับ แล้วก็ สำหรับพี่ๆนาๆนักตกปลาที่ต้องการสั่งเหยื่อ Rock Jig จากผมนะฮะ อันนี้ผมต้องแจ้งนิดนึงนะครับ ผมไม่สามารถขายได้นะครับ เพราะว่าผมคอนเซ็ปต์ผมก็คือไม่ขายปลีกนะครับ จะขายส่งทางร้านอย่างเดียวนะครับ ไม่มีการแข่งขันในการค้าขายกับทางร้านนะครับ ผมจะไม่ขายนะครับ อันนี้ต้องแจ้งนิดนึงแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนาๆที่อุดหนุนเหยื่อ Rock Jig นะครับ หลายๆท่านนะครับ อันนี้ ผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ เรื่องคุณภาพไว้ใจได้เลยนะครับเหยื่อ Rock Jig นะครับ คุณภาพเกินร้อยคุ้มราคาแน่นอนนะครับผม ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับผลงานเหยื่อของผมนะครับ อันนี้ผมตั้งใจทำมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอะไรเนี่ยก็คือผมตั้งใจออกแบบเต็มที่เลยนะครับ ถ้าพี่ๆนานาสังเกตดูนะว่าเหยื่อผมเนี่ยถ้าผมไม่ได้บอกว่าเป็นเหยื่อไทยนะครับ ก็อาจจะดูไม่ออกนะครับว่าเป็นเหยื่อไทยนะครับ อาจจะเข้าใจผิดกันได้นะฮะ สองแพ็กเกจผมทำไว้ค่อนข้างดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ เรืองแสงหน่วงแสงได้ดีนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ ติดตามใน YouTube แล้วก็ Facebook ผมด้วยนะครับ เผื่อมีอะไรอัปเดตข่าวสารสามารถพูดคุยกันได้นะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ